สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะผมกับการแนะนำรถมือสอง แล้วก็ราคาถูกๆนอกกระแสนิดนึงนะครับผมแต่เป็นรถที่ น่าใช้นะครับผม ก็คือ Audi เอ หก รหัส ซี ห้า นะครับผมรถจะอยู่ในช่วงปี สองพัน ต้นๆเป็นรถระดับอ่าถ้าเปรียบเทียบกับ Benz เนี่ยก็อยู่ระดับ E-Class ถ้าเทียบกับ บี เอ็ม ก็ซีรีส์ห้านะครับผม อ่าแต่คันนี้ อ่าเป็นเครื่องยนต์หกสูบเป็นตัว V เป็นเครื่องยนต์แบบ เรียงแบบ V นะครับผมเป็นบล็อก V หกสูบ โหดมากนะครับผม ทั้งสมรรถนะ นะแล้วก็ราคา ที่ถูกน่าใช้มากเพราะป้ายแดงเนี่ยมันสามล้าน เกือบสามล้านหรือสามล้านกว่าประมาณนี้แต่มือสองเนี่ยคอนเซปต์วันนี้คือไม่เกิน สองแสน รถอดีตราคาเกือบสามล้านสามล้านกว่านะแต่ปัจจุบันไม่ถึง สองแสน ใช่แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้มาก นุ่มนุ่มแน่นอนครับรุ่นนี้ อ่าแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกันให้ด้วยครับสำหรับใครที่เข้ามาดู แล้วก็ประเภทเข้ามาถามหาเบอร์โทรก็บอกไปตั้งหลายคลิปนะครับผม ว่าอยู่ใน Marketplace เขาไม่มีเบอร์โทรต้องติดต่อเจ้าของไปนะครับผม หลายตัวก็มาพิมพ์บอกว่าโกหกโกหกอะไรมันนะไม่รู้สมองมันยังมีกันอยู่ไหม นะครับผม อ่ะพอแล้วว่าไอ้พวก นั่นพอแล้วมาดูรถกันดีกว่า ก็ คันแรกนะผมที่ผมเจอไม่เกินสองแสนนะผม เป็นสีออกแนวสีน้ำเงินหรือสีดำดูไม่ออกนะผม น่าจะน้ำเงินนะครับผมสีน้ำเงิน อ่าโฉมรูปโฉมก็จะมนๆนะล้อนี่ค่อนข้าง วี ไอ พี เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดสี่ นะครับผม สองพันสี่ร้อย ซีซี วี หก Audi เนี่ยค่อนข้างที่จะมีภายในเนี่ย คุณภาพผมว่าสูงกว่า Benz กับ บี เอ็ม นะครับ คุณภาพ วัสดุ เกียร์มีเป็น Tiptronic นะครับผมเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับผม เนี่ยค่อนข้างที่จะหรูมากนะครับผม Audi กับ Volks กับเป็นคู่แฝดกันนะครับ อ่านี่ดูล้ออย่าง วี ไอ พี ยางนี่น่าจะเพิ่งเปลี่ยนแต่ใช้ของโอทานิ ใช่ป่าวะน่าจะใช่ อ่าเนี่ยสีเหลืองๆยังอยู่ครับยาง นี่ภายในสวยงามมาก สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ได้ด้วยนะครับผม ในยุคนั้นนะคิดดูเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้แล้วคิดดูแล้วกันผม เทคโนโลยีของ Audi นี่ล้ำหน้ามากครับ มีแอร์ข้างหลังนะครับผม ข้างหลังกว้างนั่งสบายเปรียบเทียบกับซีรีส์ห้าหรือ Benz S-Class นะครับผม ถ้า Benz ก็ตัว ดับเบิลยู สอง หนึ่งศูนย์ เก่าไปว่าไอ้ตัวนั้น ถ้า บี เอ็ม ก็ อี สามเก้า ประมาณนี้ครับผม อ่าดูคันต่อมาครับผม เมื่อกี้ล้าน เอ้ย เมื่อกี้แสนสี่ อันนี้แสนห้า สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับผม สวยงามล้อเลอะสวยหมดทุกอย่าง ไร้ที่ติจริงๆครับคันนี้สวยมาก การออกแบบรถของ Audi นี่มันมนโค้งแบบหรูมากนะครับผม อ่านี่ครับ เงาเชียครับ สีติดฟิล์มดำด้วย โคตร วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี แบบไม่ต้องไปแต่งอ่ะ วี ไอ พี ของมันเอง สภาพภายในดูดีมากครับ คอนโซลไม่มีแตก ไม่มีร้าว เกียร์ Tiptronic สวยงาม แอร์อุณหแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับผม รถสมัยนี้ เจ็ดแปดแสนยังทำไม่ได้นะครับ อ่า ไมล์วิ่งมาแค่แสนหก ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับผม นี่มีตัววัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับผม วัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง อันนี้นาฬิกานะครับผม ไม่ใช่รอบเครื่องนะ เดี๋ยวสับสนนะคิดว่าไม่มีเป็นหมื่นรอบไม่ใช่นะครับ อ่ะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ทั้งสองฝั่งนะครับผม จะสับตรงนี้ก็ได้ครับผม แล้วก็เปลี่ยนที่พวงมาลัยก็ได้ครับผม เอาแล้วแต่ที่สบายใจครับ อ่า สีสวยงามครับคันนี้ แต่ข้างใน อ่า สีสวย แต่ข้างในตรงนี้แบบ เท่าที่ดูก็มีแค่สกปรกนิดหน่อยครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร มาดูคันต่อไปครับผม อ่า คันนี้แสนเจ็ดก็แพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม อันนี้น่าจะเจ้าของน่าจะเป็นคนต่างชาติที่เป็นฝรั่งนะครับผม เพราะมันมันไม่เขียนภาษาไทยครับผม เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ลืมบอก เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้า เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ หนังเป็นหนังแท้นะครับผม Audi หนังนี่แบบว่าพวกรถหนังแท้เนี่ย ยิ่งอยู่นานๆเข้าเปิดเข้าไปรถเลย ถ้าเกิดไอ้เจ้าของนี่มันไม่สกปรกแบบเหม็นสุดๆอะ กลิ่นรถเดิมๆจะหอมครับผม หนังแท้เนี่ย โอ้โห คันนี้เนียนมากสวย บันทึกก่อน ชอบเองครับ โคตรสวยนะครับคันนี้ ราคาแค่ แสนเจ็ดนี่ อี สามเก้า ก็แสนเจ็ดนี่น่าจะได้โน้ตเดี่ยว ส่วนเบนซ์เนี่ยน่าจะได้แค่ ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ สภาพไม่ค่อยสวย ราคาเนี้ย แต่ถ้าเป็น Audi นี่ได้สภาพอย่างกับป้ายแดงนะครับผม สวยมาก นะครับผม สวยมากคันนี้ ติดจอตรงกลางมาด้วย นะครับผม นี่เป็นโมเดลแบบไม่ได้เชนแล้วนะ สวยมาก อ่ะคันต่อมาแสนเจ็ดเก้าเอ้ย ไอคันเดียวกับไอ้เมื่อกี้พวกนี้ อ้าวใช่ คันเดียวกับเมื่อกี้นะผมขอลงไว้สองโพสต์ ถือไว้ก่อน สวยงาม อ่ะคันนี้หนึ่งสี่เก้านะครับผม อันนี้กลับมาเป็นสีคลาสสิกของ Audi ครับ สีนี้เยอะ สมัยก่อนใครเห็นรถห่วงเยอะๆนี่ก็รู้ว่ารถแพงครับ แล้วเป็นรถที่โคตร รุ่นใหญ่ใช้นะครับผม นี่เบาะหนังแท้นี่มันสภาพมัน มันทนกว่าหนังสังเคราะห์เยอะนะครับผม สภาพดีมากนะครับ อืม นี่ครับ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์นี่แบบว่าเต็มพอดี การออกแบบนี่แบบว่า ทุกอย่างใส่ไว้ในจุดที่เหมาะสมมากครับ ออกแบบเครื่องได้ดีมาก Audi ฝาครอบเครื่องนี่อย่างเท่ครับ หกสูบ ช็อคอัพฝากระโปรงมี <coughs> สวยงามนะครับผม อ่า อันนี้เป็นพวงมาลัยไม่เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยไม่ได้นะครับ ตัวนี้ แอร์หลังมีม่านมีนะครับผม ม่านที่ประตูหลังมี ม่านหลังมีนะครับ เบาะคู่หน้าไฟฟ้าครับผม สวยงามครับ คันต่อมา หนึ่งเจ็ดแปด ถูกกับเมื่อกี้ หนึ่งพัน นะครับผม เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับผม สวยงามครับคันนี้ บันทึกก่อน ถ้าเจ้าของเขาถ่ายให้ดูนี่เขาเขียนว่าเจ้าของ อ๋อ เจ้าของถ่ายให้ดูว่าแบบซอกเดิมครับผม นี่แผงประตูสวยงาม อาจจะมีตะปุ่มตะป่ำบ้างตรงนี้นะครับผม แก้ไขได้ไม่ยากครับพวกนี้ นะครับ อ๋อ เบาะมี memory นะครับผม เพิ่งเห็นว่า memory มันอยู่ตรงนี้นะครับผม เหมือนเบนซ์เลยครับผม สวยงามนะครับ เบาะหนังแท้นี่สภาพเนียนมาก อืม แอร์หลัง โอ้ย คันนี้เนียนสุดๆ เพราะว่า สัญลักษณ์ Audi ตรงนี้ยังมีอยู่นะครับผม น่าซื้อมากคันนี้ สี two-tone ไม่ติดแก๊สด้วย อย่างดีนะครับผม ข้างใน ข้างหลังอย่างกว้าง ช็อคอัพหลังให้ดู นี่ ที่พักแขนตรงกลาง ข้างหลัง สวยงามนะครับผม ภายในเนียนมากคันนี้ นี่ครับ แต่ Audi เครื่องวางตรงแต่ขับหน้านะครับผม ยกเว้นตัว S Line หรือไม่ตัวที่เขียนว่า Quattro จะขับสี่นะครับผม แต่เขาออกแบบมาให้ขับหน้าเนี่ยไม่ใช่แบบว่า ลดต้นทุนหรืออะไรนะครับผม มันเป็นการออกแบบที่ ที่ดีของเขานะครับ การทรงตัวการ เอาน้ำหนักไว้จุดต่างๆครับผม เครื่องวางตรงจะขับหน้าก็แปลกๆนะครับผม แต่ Audi ทำนะครับผม เนี่ยเครื่องวางอย่างเงี้ยปกติต้องขับหลังนะครับผม แต่นี่มันย้อนมาขับหน้านะครับ เป็นอะไรที่แปลกมาก แต่ขับดีมาก ความรู้สึกเหมือนรถขับหลังนะครับผม ขับดีมาก อ่า คันต่อมาหนึ่งหนึ่งห้า ไอ้นี่ถูกจังวะเนี่ย ถูกเกิน <laughs> อ่า สภาพ ภายนอกดูดีนะครับผม สวยงาม ต้องไปดูรถจริง มีอยู่สองรูป อืม ปิดไปแล้วครับ คันนี้สองแสนสองมีอยู่รูปเดียว โถ เปิดมาไหมวะเนี่ย อันนี้หนึ่งสามเก้า สภาพเครื่องเนียน อันนี้น่าจะคันที่ดูไปแล้วปะ เก้าเก้า ทะเบียนเก้าหกหกหก เดี๋ยวขอดูทะเบียนแป๊บครับ เก้าหกหกหก เก้าหกหก ใช่ นี่หนึ่งสี่เก้า อ๋อ นี่เขาลดราคามาแล้วครับผม ราคาน่าสนใจ ลดมาหมื่นหนึ่งเลยเนี่ย สวยงามมาก นะครับผม อันนี้ดูแล้ว นี่ครับ ราคาไม่เกิน สองแสน Audi เอ หก ซี ห้า หาได้เท่านี้แล้วครับผม ถามว่าคันไหนสวยสุดสำหรับผมยกให้เลยต้องเป็นคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท คันนี้สวยสุด ใครอยากได้ Audi นะ คันนี้สุดๆเลย อันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของรถนะครับผม เนี่ย น่าไปดูรถจริงมาก สวยมาก อย่าลืมกดติดตาม เดี๋ยวอัพคลิป แนะนำรุ่นรถ นอกกระแสดีๆให้ดูกันอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ